สวัสดีครับ เชฟพาทำเชฟพาทำเชฟพาทำนะครับ
วันนี้เชฟพาทำสะเต๊ะนะครับ สร้างอาชีพกันได้เลย ส่วนประกอบนะครับตามนี้เลยนะครับ เราใช้หมูสันนอกนะครับ หรือถ้าใครจะทำไก่ก็ใช้อกไก่ไม่ติดหนังเนาะ เครื่องปรุงครับ เมล็ดผักชีครึ่งช้อนชา อันนี้สำหรับหมูสามขีดนะครับ เมล็ดยี่หร่าหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะครับ ปลายช้อนนั่นเอง แล้วก็มะกรูดนะครับ เราเอาแต่ผิวนะครับ เปลือกมันนะครับ ตัดแบบนี้เป็นชิ้นเล็กๆเดี๋ยวเราจะไปโขลกกัน ข่านะครับ สับให้เล็กๆหน่อยจะได้โขลกง่าย หนึ่งส่วนสอง ช้อนชานะครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับ เป็นต้นตะไคร้เราก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ สองช้อนชา ผงฟูครับ ครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย สี่ช้อนชานะครับ อันนี้เมื่อกี้นี้เมล็ดผักชีเนาะ แล้วก็ผงขมิ้นครับ ผงขมิ้น หนึ่งช้อนชา เกลือป่น หนึ่งช้อนชา เดี๋ยวแปะสูตรไว้ให้นะครับ ใครที่จดไม่ทันนะครับ นี่เรามาแนะนำกันก่อนว่าเราใช้วัตถุดิบ แล้วก็เครื่องปรุงอะไรกันบ้างนะ น้ำมันพืชครับ สี่ช้อนโต๊ะ ใช้น้ำมันปาล์มนะครับ แล้วก็หัวกะทิครับ สามช้อนโต๊ะ อันนี้เราใช้เนื้อสัตว์ สามขีดนะฮะ อย่างที่บอกคือจะใช้เนื้อหรือหมูหรือไก่ก็ได้นะครับ หมูเราใช้หมูสันนอก นำ เอ่อ เครื่องปรุงนะครับ วัตถุดิบทั้งหมดนะครับ มา มาโขลกก่อน ใช้ครกโขลกแบบนี้นะครับ ให้ละเอียดใช้ครกหินโขลกเลย ก็ทั้งข่าตะไคร้ ผิวมะกรูด เมล็ดผักชีนะครับ ที่เขาเป็นเม็ดๆทั้งหลายแหล่เนี่ย เราจะโขลกให้ละเอียดก่อน ส่วนเครื่องปรุงที่มันเป็นผงละเอียดก็ไม่จำเป็นนะครับ อันนี้เมล็ดยี่หร่า เราใส่ลงไปนะครับ แล้วก็โขลก เมล็ดผักชีต้องโขลกให้ละเอียดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปคลุกกับเนื้อสัตว์เนี่ย มันจะต้องแบบหมักเนื้อเนียน ให้เข้าไปกันกับเนื้อนะฮะ พอไปย่างแล้วมันจะได้ไม่ไหม้เป็น เป็นชิ้นดำๆ พอโขลกละเอียดแล้วนะครับ เราก็จะนำมาใส่กับเนื้อสัตว์ สามขีด อันนี้ทำสูตรสามขีดนะครับ ถ้าใครจะทำจำนวนเยอะ ก็สามารถที่จะนำไปคูณจำนวนเอาอันนี้สามขีดนะครับ ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ใช้หมูสันนอก แล้วก็ใส่เครื่องปรุงอื่นๆลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล เกลือ ผงฟู ที่ไม่ได้โขลก แล้วก็ใส่ผสมเข้าไปเลยผงขมิ้น นะ แล้วก็มาคลุกเคล้า ให้เคล้าให้เข้ากันกับเนื้อหมูนะฮะ น้ำมันพืชเราจะยังไม่ใส่นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตอนสุดท้าย เราใส่เครื่องปรุงทุกอย่างก่อน เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันพืชพอใส่ไปแล้วเดี๋ยวเขาจะไปเคลือบเนื้อหมูนะครับ เครื่องปรุงอาจจะเข้าไป ไม่ได้ดีเท่าไหร่นัก เนาะ พยายามคลุกเคล้าให้เข้ากันกะทินะครับ ใส่ลงไปเลย ใช้มือคลุกเคล้า ให้เขาเข้ากันนะครับ แบบนี้แล้ว เราก็จะเอาน้ำมันพืชนะครับ ใส่เป็นตัวสุดท้าย น้ำมันพืชเนี่ยจะช่วยให้ทำให้เนื้อสัตว์ของเรานุ่มนะฮะ ผงฟูก็เช่นกัน พอเราหมักไว้ ก็จะทำให้เนื้อหมูหรือไก่ของเรานุ่มนะครับ นี่เข้ากันดีแล้ว จากนั้นเราจะนำไป แช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ เราหมักเข้ากันดีแล้วเนี่ย นะฮะ ก็จะหมักไว้อย่างนี้แล้วก็ หา ภาชนะ ฟิล์มถนอมอาหารนะครับ ปิดภาชนะแบบนี้ แล้วก็จะนำไปแช่ไว้ในตู้เย็น พอปิดดีแล้วเราจะนำไปแช่ ตู้เย็นนะครับ อีกสองชั่วโมง นำออกมาเสียบไม้ ใช้ไม้เสียบยาวหกนิ้วนะครับ ประมาณ แล้วก็เสียบเหลือส่วนของด้ามจับ ไว้สำหรับจับตอนย่างนะฮะ ก็เสียบแบบนี้แล้วก็เหลือส่วนของด้ามจับไว้ด้วยแบบนี้ จัดเก็บใส่ภาชนะแช่เย็นอีก หนึ่งชั่วโมง หรือแช่แข็งนะครับ แล้วก็นำทยอยเอามาไว้ใช้ หรือส่งขายต่อไป
ชอบกดไลค์ ถ้าใส่ใจกันกดติดตามนะครับ ช่อง Chefrin ไม่ได้ไม่ดีแค่การทำอาหาร